ได้เวลาลุยแล้วครับ เจ้ายอดอัศวิน รวมกับทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง งานนี้รับประกันความมัน ที่ตำบลทุ่งจังหัน โนนสุวรรณบุรีรัมย์ครับ มีฝั่งของ ป๋าสมจิตบริการครับ SK 200 คุณปู่ของฟ้าบันดาลเขา เนี่ยเป็นลูกรังเลยนะครับ นี่ชั้นบนนี่เป็นลูกรัง แต่ว่าลงล่างไปก็น่าจะแห้งอยู่ เทปากบ่อนี่ครับใกล้ๆ ลั่นออกไป เทตรงนี้ครับ ใกล้ๆกันเลย เทเรียบร้อย ต่อไปก็จะเป็นฝั่งของเสี่ยสมชาย นู่นแหละครับ ลงไปรับดินแล้ว คันหนึ่งออก คันหนึ่งเข้า ช่วงแรกๆก็จะถอยยาวหน่อยนะครับ เพราะว่ายังไม่มีที่จะกลับรถ ที่จะหลบกันสักเท่าไหร่ อยู่ในช่วงเปิดถนนหนทาง ระยะประมาณ 50 เมตรครับ
คลื่นอีหยังแทรกไอ้ทัด
ก็จะมีวิทยุสื่อสารนะใช้ในทีมงาน <laughs> ได้ยินเสียงแทรกมาก็มาจากตรงนี้เลยนะครับ
มีเสียงคนอื่นนำ
เจ้าที่ติ
เต็มแล้วออก นู่นครับเสียทัศน์ เก็บภาพอยู่ด้านนอก ทางขึ้น เดี๋ยวจะลั่นให้ดู มันเนิร์ดครับจังหวะออกตัวมันเนิร์ด มันก็จะลั่นๆหน่อย อย่าไปอย่าไป ครับ ตอนนี้มีการ แยกเป็นสองฝั่งนะครับก็จะแยก เสี่ยสมชายเนี่ยไปอีกฝั่งหนึ่ง ก็ป่าเจาะนะครับทดสอบเส้นทางอยู่ฝั่งโน้น เพื่อไม่ได้ จอดรอกันครับ เพื่อขยายเส้นทาง เนี่ยเข้าคนละฝั่งเลย ฝั่งผมก็จะอยู่กับ ป๋าจิตนะครับ ส่วนฝั่ง พี่สมชายเสี่ยสมชายก็ไปอยู่กับป๋าเจาะของผมเทฝั่งนี้ มุมทิศตะวันออกกับ ทิศเหนือ คนละมุมเลย สองคันในช่วงแรกๆเปิด งานของสายบรรทุกนะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวฟังเสียงท่อลั่นๆออกจากบ่อหน่อย โอ้ เนิร์ดเลยนะครับ เริ่มจะเป็นหลุมแล้วยังไม่เข้าที่เข้าทาง แต่รถไถมาเกรดดีๆก็วิ่งสบายแล้ว